สวัสดีครับ จากเพจรับทำเรือนไมล์Jamez3r นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรือนไมล์wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมไมล์ฟ้านะครับทำส่งมาทำจากจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่อยู่ติดต่อนะครับ นาย Nathakorn Meethong เจ็ดสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลบ้านกรด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รหัสไปรษณีย์ หนึ่งสามหนึ่งหกศูนย์ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก เก้า สอง ห้า เจ็ด หก นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก เก้า สอง ห้า เจ็ด หก นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แอดมาได้ที่ เอ็ม อาร์ จุด เจ เอ เอ็ม อี แซด สาม อาร์ ครับ เอ็ม อาร์ จุด เจ เอ เอ็ม อี แซด สาม อาร์ ครับ สำหรับใครที่ฟังไม่ทันหรือจดไม่ทันมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเรือนไมล์ฟ้าตรงรุ่นนะครับ ส่งมาทำจอกับสีดำนะครับ เป็นชุดซ่อมเดิมโรงงานนะครับ ก็กับสีนะครับ ตัวเลขเป็นสีขาว ตัวพื้นจอเป็นสีดำนะครับ ทำไฟสว่างพิเศษนะครับ จอน้ำมันไฟสว่างพิเศษ เรือนไมล์เป็นฟ้าบลูไอซ์นะครับ แล้วก็ไฟสองเข็มเป็นสีขาวนะครับ ไฟ เอฟ ไอ เป็นสีชมพูครับ ไฟเกียร์ หนึ่งถึงสี่ เป็นสีน้ำเงินครับ แล้วก็บอร์ดของพี่ลูกค้าเสื่อมนะครับ พังมาเราเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับ เป็นบอร์ดมือสองนะครับ แล้วก็ทำสีเข็มนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูนะครับว่าใช้ได้ปกติไหมนะครับ ขออนุญาตล็อกวิดีโอนะครับ ครับ อ่า จากเมื่อกี้ที่หยุดวิดีโอไว้นะครับ เราเซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็เรือนไมล์ตัวนี้ เราจะ test ให้ดูนะครับว่าขึ้นปกติไหมนะครับ ก่อนจะจัดส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันเลยนะครับ เปิดระบบนะครับ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรกับสี่ร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูอีกรอบนะครับ ว่าขึ้นไหมนะครับ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ความเร็วนะครับว่าขึ้นไหมนะครับ ขึ้นนะครับ ความเร็ว โอเค ความเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ไฟเกียร์นะครับ โอเค เอาอีกรอบนะครับ ความเร็ว นะครับ ขึ้นปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทสตอนปิดไฟให้ดูนะครับ โอเค ปิดไฟนะครับ สังเกตนะครับ ไฟเข็มจะเป็นสีขาวส่องมาเป็นเข็มสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวจอความเร็วจะเป็นสีฟ้าบลูไอซ์นะครับ จอระดับน้ำมันเป็นฟ้าบลูไอซ์นะครับ ก็เป็นสว่างพิเศษทั้งคู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเทสความเร็วให้ดูนะครับ เข็มขยับนะครับ โอเค จะเทสรอบนึงนะครับ ความเร็วขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดไฟนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเทสตอนเปิดไฟให้ดูอีกรอบนึงนะครับ กับความเร็วนะครับ อ่า เข็มฟาดปกตินะครับ ความเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยุดความเร็วนะครับ อ่า ความเร็วขึ้นนะครับ หยุดความเร็วครับ ความเร็ว อ่า เมื่อกี้สายรวมหน่อยนึงนะครับ อ่า โอเค เรามาเทสไฟเกียร์ครับ พี่ลูกค้าส่งมาทำจอกับสีนะครับ แท้เดิมโรงงาน แต่กับสีจอเป็นตัวอักษรสีขาว ตัวจอเป็นสีดำนะครับ พื้นหลัง แล้วก็ทำไฟสว่างพิเศษบลูไอซ์นะครับ ไฟจอความเร็วสว่างพิเศษบลูไอซ์นะครับ แล้วก็ไฟสองเข็มสีขาวนะครับ ไฟเลี้ยวจากเดิมเป็นสีส้มเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ไฟเครื่องสีชมพูนะครับ ไฟไฟสูงนะครับ สีน้ำเงิน ไฟเกียร์ว่างสีเขียวนะครับ หนึ่งถึงสี่ เป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นแปลงมาจากไส้แปลงมาจากไม้ส้มนะครับ แต่ตัวบอร์ดเนี่ย ตัวบอร์ดเดิมของพี่ลูกค้าเนี่ยเป็นไม้ฟ้านะครับ ซึ่งมันพังมานะครับ เราได้จัดการแปลงใหม่นะครับ เป็นไม้ส้มนะครับ แล้วมีตำหนิหน่อยนึงอยู่มุมนี้นะครับ อันนี้เกิดจากจอของพี่ลูกค้าเองนะครับ โอเค มันเสื่อมสภาพนะครับ ก็รีวิว เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ